ตอนนะครับสิบเอ็บทสวดมังคลาสุตังนาซีวันนาจะพารานังปฏิทานังจะปซีวันนาปูชาจะปปูชานิยนาอิจตามังคลามุตตามังปฏิรูปติสวัสดิ์จัปปุเปจะปคตตาบุญญะตาอันตาสัมมาปฏิเิจามังคลามุตตามังภูสัจจังจะสิมัจฉานิยโยจะสุขีกิโตสุวาสิตังจายาวาจา e na mangkal mo tamang mata bitu upata na upata talat sa sanga mo anakula cha kamatai tamang kala mo tamang tanan cha tamang jaliya cha kanan cha sanga mo anawasani kamani e tamang kala mo tamang alat ibya ti papa mas sa panaja apa matu cha tamisu e tamang kala tamang kala wo cha ni watu cha satu ti cha kapitan yuta kalena tamang nang e tamang kala mo tamang คันเตี้โสวัจจัตตาหิสระมานานันจัตสนังกาลีนาตมะสะกัสสะอิตัมังคัลลมุตัมังตโปจาพามาจาริยันจาริยสัจจานาตสนังนิพพานาสติกิยาจัยตัมังคัลลมุตัมังพุทธาสาวุกตามีจิตังยสานะกัมปติอาสกังวิลาจังคีมังอิตัมังคัลลมุตัมังเอตนานิสานิกตวานะสัปตะมะปาราสิตาสัพปตะสูติงคัสสันติตันเอสังมังคัลลมุตัมังติ 12มะส่วนรัตนะปริตยังจิตติวิตังวิตามวางหูหลังว่าสเกษสุวายังรัตนะปริตังอีกอานีตังณโนสามารถอติตะตากตเตนะอิตังปิปุตเตรัตนะปริตังเอเตนะสัจเจนะสวนติโกตุกายังวิราขังมะตังปะนิตังยัตตัสสะสกายมุนีสมาหิโตนะเตนะตะมีนะสามารถกิจจีอิตังปิตะมีนะรัตนะปริตังเอเตนะ I suking sama tiba nanti kan, ya mau sama tina ni nak sabtu nak wicara ini tampil kami datang ambil tangi ini nasaji nasuhandi untuk ye bukal anda satang bah satang satali cantali ini. yukani kung te takinaya so ka e te su so, tinani mapalani itang kila tanang panitang ete na sa tina kundi kundu yeso pa yuta manasahan tani na ni kami no ko sa edena, sa namni te pantipata amatang wikana data uta muta ni mkuting mkutsa mana kila tanang panitang ete na sa tina kundi kundu ng nawang na pisang วิัตาจิตายติกเลพะภาวะสมิงเตคีนาปิชาอวิรุณิสตานิปันติติลายตายัมปัติปูดิสัมปิสังสังเกตตระหนัติตังเอเตนะสัจินัสุวรรณทิมุนตูสิสามบทสวดธรรมบทสามสวัสดิ์อันตาวิสิตังมิเสยุยาจะยังจิตดาลาภาษาอันตัตทันตัสหาโพสานิจังสัญญาตจาริโนเนวะ tewo hey, na kanda sa po mo na sitang apa sitang kaila itata lupa lupa sa santo no sipse baswa ke sa puta sot pasi tina bakawata sanata pasata ang anata sama sa itatumi ma anu sabi na ma palama palayama iti kila yak ma itakasamba ชาณีนัมาตักะเอนดุมาในนายะาไคณามาอากาละปิวิตักีนัมาพิฏินิชยานักันติคันติยามาปัปะรูปตายะมาสามารโนโนคาลุยันทาตุมิตุมิอันตรานาวะจะเนยเนยยันทาอิเมตมาคุสรายอิเมตมาสาวิชาอิเมตมาวินยูฆาละอิตาตมอิเมตมาสัมมันตาสมาธิ นาหายตายะทุกขายะสังวัตันติยถาตุมิเหปัสจะเรยัตถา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 ตุมิอันตานาวะสันเมยยัตายิเมีัมมากุศลาอิเมตมะอนาวัจยิเมีัมมามิญุยปัสสันตาอิเมีัมมาสัมมันตาสมาธินาฮิตายะสุขายะสังวัตันติอัตตุมิเหปุปัสสัมปัสสะวิอเลยยัตถาติ Sipa, baswat upanay ka sa upani yate siwita pa sa lupa ni tasa na na tana etang payang pala nepe kamanu bunyani kaila ta sukawahan ni upanay yate siwita papayang sa lupa ni sandi tana etang payang pala nepe o loka มีสังปาชาหิสันติเบขโยดาจิงกาเยนะสังยาโมวัจายาอุตักขตัสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายาโหติยังสิวะมโนปะกาโรติบุญยังธรรมวิริยะกะเตตมัจลิงธรรมธรรมวสุจินโนสุขามาวาติเอสานิสังโสตตมีสุจิเนยนาสุขติงคับสันติตามัจรีสับเบสังกาลานอนิจจติยตาปัญญายาปสติอาตานิปินทาติทุกขีสัมมโควิสุติยา สับเบสังฆาตุขัตติยตาปัญญาญปัสสติอาตานิปินดาติทุกิสมะคุวิสุติยาสับเบตมาอนัตติยตาปัญญาญาปัสสติอาตานิปินดาติทุกขสมะคุวิสุติยาสิบุกบทชวันอาปนักัสยาดุอาปนักัฏฐานนาเมเขตุติยังาวุตคิการิตาทัญญายะเมตราวีตังคันหิยะปันนัตตัง พาวุเิสรลนังยันติปาปะปะตานิวานิจ่ะอารามะคุคุขะจิตายานิมนุสย์ปายัตสิตาเนตังคุสัลนังเขมังเนตังสัลน์มุตตงมังเนตังสัลน์มะคัมมะสปปะทุกาปามุจัติโยจาพุตตาจาธรรมะจาสังขังจาสัลนังคัตุชาตาริอายะสัจานิสัมปปัญญายะปัสสติทุกขังอะทุกขะสัมุปตังทุกขะสะ